ซื้อ3773นะครับรอบนี้ โอ้โหน้อง ดู โอ้โหไม่ธรรมดา เอามาเลย
เหมือนแม่เลย
ซื้อ3773นะครับรอบนี้ ชลเทพ สายชง
เขาเจอช่องไหนเนี่ย
Mvip35 ครับผม
โอ้
ออฟ แล้วก็ ออฟรถแห่ด้วยนะครับผมอย่าลืม
เอาเลยแห่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ นี่ครับผม400 บาท ใบละ80นะครับอย่าดราม่านะครับดราม่าตบนะ
รางวัลนะคะ
ครับผม คนอุบลมาคิดดูอ่ะ